เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม OHMMY นะฮะในวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ซีรีส์เอาชีวิตรอด 1.21 นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 7 กันแล้วครับผมเอาละครับต้องขออธิบายก่อนนะฮะว่าในคลิปที่ 7 นี้เนี่ยจะเป็นการพากย์นะครับผมซึ่งการพากย์ในที่นี้คือจะเอาวิดีโอนะฮะมาพากย์เสียงของผมใส่เหมือนที่เขาทำ100 วันกันนะฮะใช่ครับผมเนื่องจากว่าคลิปในตอนที่ 7 นะครับผมนี่นะฮะทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 คลิปเลยนะครับผมทุกคนลองสังเกตนะฮะอันนี้จะเป็นวันที่ 12 เดือน 11 นะครับผมอันนี้ก็ 12 เดือน 11 อันนี้ 12 เหมือนกัน ส่วนอันนี้เนี่ยจะ 13 นะครับผมซึ่งทุกคนดูความยาวของคลิปครับอันนี้ 26 นาที อันนี้ 23 อันนี้ 58 ครับผมและอันนี้ 49 ฮะทุกคนดูนะฮะว่านี่แหละครับคือถามว่าทำไมผมถึงมีทั้งหมด 4 คลิป เพราะว่าในแต่ละคลิปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมได้อัดไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าบางคลิปเนี่ยก็มีเสียงผมบ้าง แต่ไม่มีเสียงคุณจิวบางคลิปเนี่ยมีเสียงคุณจิวแต่ไม่มีเสียงผม ซึ่งผมก็งงนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทั้งๆที่ผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรแอปโปรแกรม OBS เลยนะฮะผมก็งงอันเนี้ยผมก็เลยได้อัดใหม่หลายรอบแล้วครับผมซึ่งไอ้ที่ผมเขียนไว้ว่าใส่ในตอนที่ 7 2 ใส่ในตอนที่ 7 อันเนี้ยคืออะไร อันเนี้ยคือผมจะกะว่าจะตัดเป็นไฮไลท์แล้วก็มาใส่ในตอนนี้ในคลิปนี้นะฮะใช่ซึ่งจะเอาคลิปเนี้ยเป็นคลิปหลักแล้วอันนี้ก็จะเอามาใส่ในนี้เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยพอคลิปแต่ละคลิปทั้งหมด 4 คลิปเนี่ยมันมีปัญหาหมดเลยผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอามาพากย์ละกันนะฮะก็เลยได้เป็นคลิปนี้ออกมานะครับผมยังไงเนี่ยก็ไปติดตามชมได้เลยครับคลิปนี้ผมขอสัก5ไลค์นะครับเปิดคลิปมานะครับผมก็จะพามาอัปเดตนะครับผมว่า Villager เราเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมี Fortune Sharpness Power V Silk Touch Protection IV และ Mending นะครับผมหลังจากนั้นนะครับพวกเราก็พากันออกไปสำรวจ Nether เพื่อที่จะตามหาปราสาท Nether Fortress นั่นเอง และพวกเราก็พากันขุดนะครับผมเพื่อที่จะตามหาที่แห่งใหม่เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พอขุดไปขุดมานะครับเจอที่ที่หนึ่งนะฮะเราก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็เจอ Ghast ต้อนรับเราเลยนะฮะเดชะบุญนะครับผมก็ได้ตีลูกไฟกลับไปโดน Ghast แล้วก็ตายลงไปในที่สุดนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็พากันทำเครื่องหมายนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดกลับบ้านของเราทำยังไม่ทันเสร็จดีเลยนะครับก็เจอกับฝูง magma cube มาตอมตมตูดเราอยู่นะฮะตอนนี้ต่อมาเนี่ยผมก็ได้ปักไฟนะครับผมเพื่อที่จะสำรวจหาทางไปต่อปักได้ไม่ทันไรนะครับเราก็เจอกับ Ghast แล้วก็โยนลูกไฟมาทำให้ผมท่องแต่นะโมตัสสะนะครับตอนนี้จังหวะนี้เนี่ยผมก็รีบหาที่ปลอดภัยเพื่อที่เวลาตายเนี่ยของจะได้ไม่ตกลงไฟหรือว่าลาวาทำให้หัวใจของผมนะครับเหลือเพียงแค่1ดวงนะครับแต่ว่า1ดวงเดียวเนี้ยก็เป็นของเธอนั่นเอง อะไรวะเนี่ยและผมก็ได้ไล่ทุบไฟนะครับผมแล้วก็ดูลาดเลาว่า Ghast มันไปหรือยังพอเลือดผมรีได้นิดหน่อยนะครับด้วยความใจนักสู้ก็ได้ชวนคุณจิวออกไปสำรวจต่อเดินมาไม่ทันไรนะครับก็เจอเจ้ากรรมนายเวร2ตัวกำลังบินลอยไปลอยมาอยู่ทำให้จังหวะนี้เนี่ยผมก็โชว์ skill ยิงธนูไปแต่ว่าไม่โดนเลยสักลูกนะฮะเดินมาได้นิดหน่อยนะครับก็เจอกับ biome ทรายดูดวิญญาณและเจอกับฝูง skeleton ที่รอต้อนรับเราอยู่อีกเช่นเคยผมขอบอกเลยนะครับว่าถึงคุณยังไม่ตายคุณเล่นเกมนี้คุณก็สามารถตกนรกได้ทั้งเป็นเหมือนกันฮะก็เพราะว่าเวลาเราตายใน Nether เนี่ยของมันอยู่ไม่ค่อยครบอะนะ หลังจากนั้นนะครับคุณจิวก็ได้ต่อสู้กับ skeleton และก็ ghast อย่างเอาเป็นเอาตาย ด้วยความที่ผมรักเพื่อนนะครับผมก็ได้ร่วมลงไปต่อสู้ในศึกครั้งนี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่า ghast มันจะไม่ยอมแล้วมันก็ได้พ่นลูกไฟมานะครับจังหวะนี้ผมก็ได้แต่อุทานว่านี่ก็ยิงจังเลยไอ้เหี้ยพอเจอของจริงเข้าผมกับคุณจิวก็วิ่งหนีตัวใครตัวมันนะฮะแต่เรื่องนักสู้มันก็บอกผมนะครับว่าต้องเอาคืนพอยิงไปแล้วเนี่ยมันก็หนีขี้หดตดหายไปเลยนะครับตอนนี้ในขณะที่ผมกำลังกินเนื้อหมูอย่างอร่อยก็ได้เสียบุคลากรที่สำคัญไป ไม่น่าเลยจิว หลังจากเสียคู่หูไปนะครับผมก็รีบต่อตัวแล้วก็ปิดตัวเองไว้เพื่อรอคุณจิวมา แต่นึกอีกทีเนี่ยเราก็มาเฟีย Minecraft อยู่นี่หว่า ผมเลยทุบบล็อกหินออกไปแล้วก็ได้ออกไปต่อสู้กับผีโครงกระดูก หลังจากนั้นก็ตัดสินใจลงไปเก็บของให้คุณจิว เก็บได้ยังไม่ทันไรไอ้เจ้าผีปากาโฮมันก็กลับมาเล่นงานผมอีกแล้ว หลังจากจัดการปากาโฮได้ก็มีหมูผีมาวิ่งไล่ผมทำให้ผมเนี่ยต้องวิ่งหนีหมูผีโอ้โห หลังจากนั้นนะครับผมก็วิ่งกลับมาที่หลุมเดิมของผมไม่ได้หนีนะครับเขาเรียกว่าตั้งหลักและไอ้เจ้าหมูผีเนี่ยก็เฝ้าผมอยู่ใกล้ๆแบบไม่ห่างเหิน ผมเลยทุบกำแพงไปรอบนึงแล้วก็วิ่งออกไปดูนะฮะปรากฏว่ามันตายเฉยเลยและในที่สุดคู่หูของเราก็ได้มาถึง ผมได้แต่คิดในใจว่ากว่าจะมาถึงนะไอ้สัสหลังจากนั้นพวกเราก็ได้แลกเปลี่ยนของกันเพื่อที่จะได้เตรียมตัวสำรวจ Nether ต่อไป และเราก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งแล้วมาเจอเจ้าหมูผี3ตัวเฮ้ยมองดีๆไม่ใช่3นี่หว่ามันมี4พอจัดการไอ้เจ้าหมูผีเสร็จพวกเราก็ทุบหาทางใหม่จนมาเจอกับฝูง magma cube อีกแล้ว โอ้โห นี่มันมาบ่อยซะเหลือเกิน และหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เสียบุคลากรไปอีกแล้ว ตัดภาพมาหลังจากเมื่อกี้นะครับเราก็ได้มาสู้กับ ghast อีกเหมือนเดิมทำให้ไฟลนตูดผมอย่างมาก ผมดูท่าทีแล้วยังไงผมก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ผมเลยมองหาคุณจิวคู่หูร่วมเดินทางของเรา และเตรียมตัวสั่งลาพร้อมกับบอกว่าเก็บของให้กูด้วยนะเพื่อน หลายวันต่อมาผมก็ตระหนักได้ว่าการเป็นลง Nether นี่มันไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมตัวก่อน ช่วงที่ผมได้ตายไป คุณจิวก็ได้ตามหาปราสาท Nether จนเจอ หลังจากที่พวกผมเตรียมตัวเสร็จแล้ว พวกผมก็เตรียมตัวไป Nether ต่อเลย พอมาถึง Nether Fortress แล้ว พวกผมก็ต่อบล็อกเพื่อที่จะได้ไม่ตกลาวาลงไปตาย หลังจากต่อเสร็จแล้วพวกเราก็ขึ้นไปสำรวจปราสาท Nether แต่ก็มีพนักงานออกมาต้อนรับเราถึง 3 ตัว และด้วย skill ทั้งหมดที่ผมมีทำให้ผมป้องกันธนูจาก skeleton แต่มันดันไปโดนซอมบี้ fire piglin และด้วยความที่ผมน้อยใจนี้ ผมเลยตัดสินใจกระโดดโหม่งโลกไปทีนึง หลังจากผมกลับมาที่จุดเกิดเหตุก็ได้มีคนขโมยของผมไป ตำรวจจิวเนี่ยก็เลยจับขังเขาไว้ เพื่อที่จะเอาดาบเพชรอันล้ำค่าของผมกลับคืนมา แต่เมื่อคุณจิวทำการประหารเจ้าหัวขโมยแล้ว สิ่งที่ได้กลับมามีแต่ความว่างเปล่า พร้อมกับทำตาละห้อยมองหน้าผม และบอกว่าสงสัยของคงตกลาวาไปแล้ว ผมได้แต่คิดในใจว่าเจริญพรเถอะไอ้เหี้ยหลังจากผมทำใจได้สักพัก ผมก็ตัดสินใจที่จะไปสำรวจปราสาท Nether Fortress ต่อ แต่ก็มีไอ้เจ้าอัศวินรัตติกาลมาหยุดความฝันของผมไว้ ยังไม่ทันเกิดก็โดนคุมกำเนิดซะแล้ว และก่อนผมจะตาย ผมก็ได้นึกถึงเนื้อเพลงหนึ่งออกมา มันร้องว่าหมด ความหวังนั่งน้ำตาริน หลังจากที่ผมเกิดมาใหม่ ผมก็รีบมาที่ปราสาท Nether โดยไม่เอาอะไรติดตัวมาเลย แต่ผมมีเพื่อนร่วมทางที่ดี พร้อมที่จะแบ่งปันของให้ผมเสมอ หลังจากนั้นเราก็สำรวจกันต่อ และตัดสินใจว่าผมจะเป็นโล่ ส่วนคุณจิวจะเป็นดาบ พอเราวางแผนกันแล้ว เหมือนมันจะไปได้สวย พอเดินมานิดนึงเราก็เจอกล่อง ซึ่งในกล่องก็จะมีแค่เกราะม้าและทอง หลังจากนั้นเราก็แวะเก็บ Nether wart ไปปลูกที่บ้าน และก็ได้มาต่อสู้กับ Blaze เพื่อตามหาแท่งไฟ แต่มองไปทางนู้นเนี่ยเหมือนมันจะมีกันเยอะ พวกผมก็เลยเตรียมตัวที่จะไปหามัน แต่ระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้เจอกับอัศวินรัตติกาลอีกแล้ว แล้วมันก็ได้จิ้มผมก่อนที่มันจะตาย หันไปอีกทีนึงก็มีอีกตัวหนึ่งมา และยังมีลูกสมุนอยู่ข้างหลังอีกทำให้ผมทนพิษบาดแผลไม่ไหว และตุยไปในที่สุด หลังจากนั้นผมก็กลับมา Nether โดยที่ไม่เอาอะไรมาเหมือนเดิม และด้วยบุญทั้งหมดที่ผมทำมาทำให้มาเจอเจ้า Piglin ด้วยความที่ผมไม่ได้ใส่ชุดทองมานี้ ผมเลยต้องกลับไปตั้งหลักก่อน แต่เดินมาไม่ทันไรผมก็เจอเจ้าอสูรไฟ โอ้โห นี่มันซวยจริงๆเลย หลังจากนั้นผมก็ได้แอบดูว่าฝั่งไหนมันจะมาก่อนกัน จังหวะนี้ผมได้แต่ท่องนะโมตัสสะและรอดูว่าใครมันจะถึงก่อน อ้าว ไอเบสมาถึงก่อน เพราะฉะนั้นแล้วผมก็วิ่งสิครับ รออะไร พอวิ่งออกมาข้างนอกนะครับ ผมก็โชคดีเจอไอ้เจ้าหมูผี2ตัวยืนรอผมอยู่ จากนั้นผมก็รีบวิ่งตรงเข้าไปในอุโมงค์ที่เราเคยทำไว้ และหลังจากนั้นไม่นานก็มีชื่อวีรบุรุษมาแต่ไกลครูบามาช่วยหมูเด้งแล้วและคุณจิวก็ได้แบ่งของให้ผม เพื่อที่จะเตรียมตัวไปสำรวจ Nether ใหม่ หลังจากนั้นผมก็ได้จัดการเจ้า Blaze ไปตัวหนึ่งและกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปสำรวจปราสาท Nether ต่อ แต่ด้วยเดชะบุญของผมอีกแล้วครับ ผมได้ป้องกันธนูจาก skeleton แต่มันดันไปโดนซอมบี้ไฟ Piglin เลยทำให้ซอมบี้ไฟ Piglin เนี่ยโกรธผม แล้วก็รุมตีผมนั่นเอง มันมาตัวเดียวผมจะไม่ว่านะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันเรียกพวกมาด้วย โอ้โห มากันเต็มเลย แต่ด้วยความที่ว่าเราอยู่กับวีรบุรุษจิวนะครับทำให้เราจัดการเจ้าซอมบี้แล้วก็ปีศาจได้สำเร็จ หลังจากนั้นพวกเราก็ออกสำรวจปราสาท Nether ต่อ และผมก็ได้จัดการกับไอ้เจ้า Wither Skeleton แต่ด้วยพิษบาดแผลก็ทำให้คุณจิวทนไม่ไหวและตุยไปในที่สุด ผมก็ได้ตัดสินใจเก็บของและออกสำรวจ Nether Fortress คนเดียว ระหว่างรอคุณจิวเนี่ยผมก็ได้สู้กับอสูรไฟจนเหลือเลือดอยู่แค่ครึ่งหัวใจ จากนั้นเนี่ยผมก็วิ่งกลับมาตั้งหลักแล้วก็หาที่ปลอดภัยเพื่อรอคุณจิวมาถึง พอคุณจิวมาถึงแล้วเราก็แบ่งปันของให้กันเหมือนเดิม และตัดสินใจว่าผมจะเป็นโล่และคุณจิวเป็นดาบตามแผนเดิม เพราะก่อนหน้านี้เราแยกกันสำรวจทำให้ขาดทีมเวิร์กหลังจากเรากลับมาฟอร์มทีมกันแล้วก็ดูเหมือนว่าแผนนี้จะใช้ได้ดี แต่ดูเหมือนว่าชุดเกราะของผมเนี่ยจะไม่พร้อมนะครับทุกคน ถ้าใจเรามันสู้ผมคิดว่าเราก็ไปไหว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยไปสำรวจกันต่อนะครับ พอขึ้นมาข้างบนผมก็พบกับพระเอกกำลังถ่ายทำ MV อยู่ ผมก็เลยชูนิ้วให้เขาไป1นิ้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบผมสักเท่าไหร่ ผมก็เลยสานฝันให้เขาต่อทางมาเพื่อที่จะให้เขามาจัดการผม แต่ด้วยอุบัติเหตุนะครับทำให้เขากระเด็นไปโดนซอมบี้ไฟ Piglin และตกลงไปข้างล่างทำให้ผมกับคุณจิวเนี่ยตัดสินใจไม่ขอถ่ายรูปกับดาราแล้วก็ออกหาสำรวจต่อ เดินมาได้ไม่นานเราก็เจอกับดาราอีกท่านหนึ่งผมก็เลยรีบวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งแต่วิ่งมาอีกทางผมดันเจอดาราทั้งสองท่านเลย ผมเลยรีบวิ่งกลับไปหาคุณจิวแล้วก็ปิดทางไว้ แต่ดาราทั้งสองของเราก็ไม่ได้ฉลาดน้อย เขาเดินอ้อมหลังกำแพง แล้วก็มาต่อสู้กับคุณจิว ด้วยโอกาสนี้เองผมเลยหาจังหวะแทงข้างหลัง และแน่นอนครับ เราทั้งสองยังเป็นทีมเวิร์กอยู่ หลังจากนั้นไม่นานนะครับเราก็เดินมาเจอกับกรง spawn ของ Blaze แต่ด้วยเดชะบุญนะครับทำให้คุณจิวเนี่ยได้เผลอไปตีซอมบี้ไฟ Piglin หลังจากที่ผมต่อสู้กับ Blaze อยู่ ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าคุณจิวจากผมไปอีกแล้ว ผมเลยรีบวิ่งกลับไปเอาของของคุณจิวแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปทางไหนต่อดี และผมก็ตัดสินใจเดินสำรวจคนเดียว แต่ดันมาเจอเจ้า Blaze 2ตัวทำให้ผมเนี่ยเหลือแค่ครึ่งหัวใจ จากนั้นเนี่ยผมก็เลยรีบวิ่งหาที่ปลอดภัยนะครับ และใช่ครับผมยังรอด และผมก็ได้ตัดสินใจใส่ชุดเกราะของคุณจิวเลย และหวังว่าคุณจิวจะมาในเร็วๆนี้ หลังจากผมรีเลือดได้นิดหน่อย ผมก็ตัดสินใจออกมาเผชิญโลกภายนอก ออกมาได้ไม่นานก็มีลูกค้ายืนรอต่อคิวจัดการผมอยู่เต็มเลย ผมเลยได้จัดการกับไอ้เจ้าพี่ใหญ่ Wither Skeleton ไปก่อนเลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบวิ่งออกจากที่ตรงนี้ด่วน เพราะว่ามันอันตรายมาก พอผมวิ่งมาเนี่ยผมก็เจอกับอสุรกายเต็มมาก โอ้โห แล้วเยอะขนาดนี้ใครจะไปรอดวะ ดูดิมันเยอะมากเลยนะเนี่ยแล้วใส่ชุด โอ้โหยัดเปียก หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เตรียมอาหารนะครับผมแล้วก็ทำโล่และชุดเกราะเพื่อที่จะได้ไปเอาของที่เราตายเมื่อกี้นี้นะครับพอเรามาถึงปราสาท Nether แล้วเนี่ยเราก็เอาของที่เราเตรียมมาให้คุณจิวนะครับซึ่งคุณจิวรออยู่ก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากนั้นนะครับพวกผมก็ตามหาของที่ผมได้ทำตกไปเมื่อกี้นี้ แต่ผมหายังไงก็หาไม่เจอครับเพราะว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองตายไว้ตรงไหนและพวกผมก็ตัดใจนะครับผมเพราะว่าหายังไงก็หาไม่เจอ แต่ดันมาเจอกับฝูง monster มรณะทำให้จังหวะนี้นะครับนัวกันยับเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นผมคุณจิวหรือว่า monster ในความที่ monster เยอะขนาดนี้ทำให้คุณจิวทนรับพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับและดูทรงแล้วผมยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับจังหวะนี้แล้วก็ตายไปของที่เราเอามาหายไปหมดอีกแล้วครับคุณผู้ชม ผ่านมาได้หลายวันพวกผมบอกเลยนะครับว่าครั้งนี้พวกผมไม่ได้มาเล่นๆ มาถึงเนี่ยพวกเราก็ตรงไปหา Blaze เลยนะครับเพื่อที่เราจะหาแท่งไฟและนำไปทำ Eye of Ender เพื่อไปหาประตู The End นั่นเอง ขุดไปขุดมาแล้วก็ได้เจอกับบล็อก Netherite 2ก้อนนะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถขุดได้เพราะว่าเราไม่ได้เอาที่ขุดเพชรมานั่นเอง หลังจากนั้นนะครับพวกเราก็ทำการฟาร์มแท่งไฟแล้วก็เก็บมาได้ทั้งหมด 31 แท่งครับผมภารกิจต่อไปนะครับคือเราจะไปตามหา Ender Pearl แต่ระหว่างทางเนี่ยก็ได้แวะมาแลกทองกับ Piglin ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมคิดผิดมากครับเพราะระหว่างที่ผมทำการแลกทองกับ Piglin อยู่ ก็มีเจ้าปากาโฮมายิงลูกไฟใส่ผม และผมก็ได้ตายลงไปในที่สุดฮะ โอ้โหเลเวลอุตส่าห์เก็บมา หลังจากผมกลับไปเอาของกับคุณจิวเสร็จ เราก็ได้ไปหา Ender Pearl กับ Enderman เพื่อที่จะนำ Ender Pearl เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในอนาคตครับ หลังจากที่เราฟาร์ม Ender Pearl เสร็จเราก็นำของที่หาได้ในคลิปนี้กลับไปเก็บที่บ้านทั้งหมดครับ หลังจากนั้นเราก็ออกมาสำรวจบริเวณใกล้ๆบ้าน จนมาเจอกับ biome ทุ่งเห็ดและผมก็ได้ทำการปักไฟไว้ เพื่อที่ว่าจะได้จำได้ว่าเกาะนี้เราเคยมาแล้ว ไม่นานเราก็ได้นั่งเรือเพื่อออกสำรวจต่อ แต่ด้วยความที่เรือของผมเร็วเกินไปทำให้คุณจิวได้ตกเรือ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้แวะเล่นกันนิดหน่อย อย่างน้อยก็ช่วยให้พวกเราผ่อนคลายจากการลง Nether หลังจากเราเล่นกันจนพอใจแล้วพายเรือมาได้นิดหน่อยก็เป็นเช้าของวันถัดไป และไม่นานเราก็ได้เจอกับ Ocean Monument ซึ่งในอนาคตผมคิดว่าเราจะมาทำการยึดที่นี่กัน แต่คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ และผมก็ได้นำเรือจอดเทียบท่าพร้อมกับทำสัญลักษณ์ไว้ว่าตรงนี้คือทางกลับบ้านของเรา เดินต่อมาได้นิดหน่อย ผมก็เจอกับต้น Dark Oak ซึ่งเป็นต้นที่ผมชอบมาก เพราะว่าต้นมันใช้สร้างบ้านสวยมากเลยครับ ผมเลยเก็บต้นอ่อนของมันไปหลังจากเก็บต้นอ่อนจนพอใจแล้ว ผมก็เก็บไว้ในกระเป๋าถุงผ้า หลังจากนั้นก็ออกเดินทางต่อ เดินมาได้แป๊บเดียวเราก็เจอเข้ากับเหมืองที่เป็นรูลงไปรู้สึกว่าจะลึกมากเลยครับ พวกเราเลยตัดสินใจแวะ แล้วก็สำรวจที่เหมืองแห่งนี้ เพราะภารกิจต่อมาคือการหาเพชรจำนวนมากครับ เพื่อนำไปทำชุดเกราะ แต่พอเดินลงมาเนี่ยเราก็เจอกับ Enderman หนึ่งตัว ด้วยความที่ผมยังมีความแค้นกับการลง Nether ผมเลยนำมาลงกับ Enderman ตัวนี้แทนครับ หลังจากพวกเราจัดการกับ Enderman เสร็จ ผมก็มาขุดถ่านตรงนี้เพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการลงเหมืองครับ ผมบอกเลยนะครับว่าการใช้ Fortune 3 ขุดแร่เนี่ยเป็นอะไรที่ฟินมากเลยครับ หลังจากผมขุดถ่านจนพอใจแล้ว เราก็ได้เดินลงมาในเหมืองนี้และนับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากเลยครับ เพราะเราเจอกับ Abandoned Mineshaft กับ Lush Cave อยู่ภายในที่เดียวกันเลย ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากครับ พอสำรวจข้างบนเสร็จ ผมก็ลงมาสำรวจข้างล่างครับ แล้วก็ได้เจอกับน้อง Axolotl ผมก็ได้จับน้องไปหนึ่งตัว และผมก็ได้เผาแร่เหล็กเพื่อที่จะ craft ถังน้ำและนำไปจับน้อง Axolotl ตัวที่เหลือครับ และนำไปผสมพันธุ์เลี้ยงที่บ้านเรา หลังจากเหล็กเผาเสร็จแล้ว ผมก็ได้นำไป craft ถังน้ำเพื่อที่จะนำไปตักน้อง Axolotl ตัวที่เหลือครับตัวสีเหลืองเราได้ไปแล้ว ต่อมาเราก็ตักตัวสีชมพู แล้วก็มาตักตัวสีขาวครับผม แต่ว่ารู้สึกเหมือนน้องตัวสีขาวเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยอยากไปกับเราสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็จับมาได้ครับ ไปอยู่กับป๊าป๊าเถอะนะลูกพ่อ หลังจากนั้นผมก็ตามหาเพชรต่อ แต่ระหว่างทางเนี่ยก็เจอแร่อย่างเยอะเลย ผมก็เลยขุดไปด้วยนะครับ โดยใช้ Fortune 3 ขุด ซึ่งมันได้แร่เยอะมากๆเลย ขุดมาได้ไม่ทันไร ก็มีเจ้าที่มาขอค่าที่ ผมก็เลยจัดการเข้าไป และออกเดินทางสำรวจต่อ ระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้เก็บรางรถไฟไปด้วย เพื่อที่จะนำไปใช้ในอนาคต และหลังจากผมเดินเข้ามาสำรวจใน Mineshaft เจ้าที่ก็มาทวงตังค์ผมอีกแล้ว และด้วยความที่ผมยังไม่มีเงิน ผมก็เลยไล่จัดการเข้าไปทีละตัว หลังจากนั้นไม่นานผมก็เดินมาเจอเพชรถึง2กอง ผมเลยใช้ที่ขุด silk touch เพื่อที่จะให้มันเป็นบล็อกและนำกลับไปขุดต่อที่บ้าน หลังจากนั้นผมก็ได้นำแร่ทั้งหมดมาอัดเป็นบล็อกไว้ จะได้เป็นการประหยัดพื้นที่ของเรา และผมก็ได้ตามหาเพชรต่อ ซึ่งก็เจอเยอะมากๆเลยครับ พอหาเพชรได้ไม่ทันไร ผมก็เจอกับคู่ปรับตลอดกาลของผม ซึ่งมันก็ทำให้ผมเหลือเลือดแค่เพียงหนึ่งหัวใจทำให้ผมนะครับต้องรีบอุดบล็อกแล้วก็หาที่ปลอดภัยให้ตัวเองได้ฟื้นฟูเลือดก่อน หลังจากที่ผมฟื้นฟูเลือดได้นิดเดียวเลือดนักสู้ในตัวผมก็บอกว่าให้ผมออกไปสำรวจต่อ และผมก็ได้ไล่ปักไฟ เพื่อที่จะให้สนามรบของเรานี้มีแสงสว่างเพียงพอให้เราได้ต่อสู้กับ monster หลังจากมีแสงสว่างเพียงพอแล้ว ผมก็ได้ทำการทะเลาะกับ creeper แต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ค่อยพอใจผมก็เลยระเบิดตัวทิ้งซะ หลังจากเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาไล่ขุดเพชรที่ยังหลงเหลืออยู่ และดูเหมือนว่าเพชรในที่นี้จะมีเยอะมากเลยครับ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยพึงพอใจอย่างมาก และผมบอกเลยนะครับว่าการที่จะลงเหมืองเนี่ยให้ทุกคนมองไปที่เพดานด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจิวเนี่ยมองเห็นเพชรที่อยู่ข้างบน ผมเลยทำการต่อบล็อกและขึ้นมาขุดเพชรตรงนี้ครับ แต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกทำให้ผมเจอเพชรแค่ก้อนเดียว เหมือนกับคำคมที่ว่าทำดีให้ตายยังไงเธอก็ไม่รัก เกี่ยวอะไรกันวะ หลังจากผมลงมาได้นิดหน่อยก็เจอกับเพชรอีกแล้วครับ แต่ว่า monster ตรงนี้เนี่ยเยอะมากเลยทำให้ผมกับคุณจิวเนี่ยต้องจัดการไปซะก่อน หลังจากเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาขุดเพชรที่เจอตรงนี้ครับ หลังจากขุดตรงนี้เสร็จแล้ว ผมก็ไปขุดตรงที่คุณจิวเจออีกทำให้ตอนนี้เนี่ยเพชรผมวิบวิบวับวิบวับและได้ออกไปต่อสู้กับ monster ต่อ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าการลงเหมืองก็คือนรกดีๆนี่เอง และยังครับยังไม่พอมันเรียกกำลังเสริมมาอีกทำให้ผมกับคุณจิวเนี่ยต้องกลับไปตั้งหลักก่อน และก็ได้ต่อสู้กับกองทัพฝูงซอมบี้ที่มันมาลุมพวกผมกัน2คน และหากยังไม่สะใจหันหลังกลับมาผมยังมาเจอกับไอ้เจ้าสลามอีก ซึ่งดีนะที่มันไม่ใช่แมกมาคิวเหมือนในนรก ซึ่งถ้าหากเป็นตัวนั้นเนี่ยมีหวังพวกผมได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงแน่ๆหลังจากเคลียร์ทางเสร็จคุณจิวก็ได้พบกับเพชรถึง2กอง จังหวะนี้ผมก็ยิ้มเลยสิครับ แต่พอผมขุดได้ไม่ทันไรก็มีไอ้เจ้า creeper มาจ้าเอ๋พวกผม และดูสิครับกว่ามันจะระเบิดลีลามาก พอผมเคลียร์กับ creeper เสร็จผมก็มาขุดเพชรตรงนี้ต่อครับ และอย่างที่ผมได้บอกกับทุกคนไปนะครับ อย่าลืมที่จะมองเพดานด้วยเผื่อว่าจะมีเพชรซ่อนอยู่ข้างบนอีก หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการขุดเพชรและเราก็หาทางกลับบ้านกัน ซึ่งวิดีโอต่อจากนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมได้อัดตอนที่เราขุดเพชรที่บ้านนะครับผมว่าจะได้ทั้งหมดกี่เม็ดครับเอาละครับหลังจากที่เราไปลงเหมืองมาแล้วเราก็ได้บล็อกแร่เพชรมาทั้งหมด65 เอ้ย64 69บล็อกนะครับผมเราจะมาดูกันว่าถ้าเราใช้ที่ขุด Fortune 3เนี่ยเราจะได้เพชรมาทั้งหมดกี่เม็ดนะฮะโอเค69บล็อกนะครับเดี๋ยวเราจะมาขุดกัน1โหออกมาเดียวเองเหรอ Fortune 3จริงไหมเนี่ย2อ้าวโอ้โห ขุดเลยทีเดียวนะครับเราไม่ต้องรอลุ้นอะไรมาก รอดูผลลัพธ์ทีเดียวเลยนะ โหตอนนี้เราขุดมาประมาณครึ่งหนึ่งได้มาเยอะแล้วนะ ไปต่อ โอ้โห ทุกคน เราได้มา2ชุดกับอีก33นะครับ โอ้โห คุ้มมาก ผมบอกเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราไปทำชุดเกราะเพชรเลยแล้วกันนะ ต้องขอบคุณคุณจิวนะครับที่ได้มาลงเหมืองด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาไปนอนแล้วนะ มาเลย 1 2 3 4 เปลี่ยนเลยครับ แล้วชุดเกราะเหล็กเราก็จะพังแล้วด้วย นี่ เป็นไง เป็นไงทุกคน ยังเหลือเยอะด้วยนะ โอ้โห โอเคครับ เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพากย์ในคลิปนี้นะฮะสำหรับใครนะครับชอบอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและอย่าลืมนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมขอสัก5ไลค์นะฮะสำหรับใครเนี่ยชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งดิ๊งๆเพื่อติดตามผมด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครอยากให้ผมสร้างอะไรอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปนะครับผมบ๊ายบายครับ เย้